สวัสดีค่ะทุกคน มาซ้อมขึ้นบันไดนะจ๊ะ วันนี้ซ้อมขึ้นบันได ว่าเราจะก้าว ครั้งละ2ขั้น ได้กี่ขั้นนะคะ แล้วเราจะเมื่อยหรือหอบหรือก้าวไม่ไหวตอนขั้นที่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนะคะ ไปกันเลยจ้า one two ทีละ2ขั้นนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ ปกติเราจะก้าวแค่ขั้นเดียวอย่างนี้นะ อันนี้นู่นเลยค่ะเพื่อนๆ ก้าวเป็นขั้นที่3ที่เราจะเหยียบลงไปนะ นี่อย่างนี้ค่ะ 2 2 2 อ๊บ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  <laughs> แค่นี้ยังไม่เมื่อยนะคะ แค่นี้ยังไม่เมื่อยขึ้นมาบนสะพานลอยเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆดู อันนี้เพื่อนพิมพ์เดินกลับนะคะ เดินกลับ เพราะว่ากลับถึงบ้านก็อยู่ที่ประมาณ6 โมงพอดีนะคะ เสียงรถดังหน่อยนะคะเพื่อนๆโอ้ไปเดินต่อนะจ๊ะแต่บุญลูกมีเพียงต้นหญ้าวาสนาต้องมาเป็นรอลงนะคะสาวเมืองน้ำตาฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจน้องขอใครสักคำยังคุณพ้องเรื่องก็จมท้องในน้ำสอง วู้ วู้เสียงรถเสียงลา สนุกสนานม่วนซื่น <laughs> ก็ดีนะคะเพื่อนๆ ออกมาลุยกับ แสงแดด กับมลพิษบ้างนะคะ สร้างภูมิต้านทาน ว่ากันไป อ้าวเพื่อนพิมจะเดิน กลับแล้วนะคะเพื่อนๆ จะเลี้ยวเข้าซอยแล้วนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย